สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAMMEE นะคะวันนี้ก็มาอยู่กับกิจกรรมนะคะ จะมีเป็นวงแหวนเวทนะคะ แต่วันนี้ก็หินเลื่อนขั้นแวนลดราคาอีกแล้วนะคะสำหรับใครที่อยากได้ skin แวน EVO ก็แนะนำให้ซื้อตรงนี้นะคะ จะคุ้มกว่าแล้วก็ประหยัดด้วย แล้ววันนี้นะคะเรามาดูตรงนี้ก่อน ก็กดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ ทุกคนก็จะมีเป็นแพ็คคัมภีร์ขั้นสูงลดราคานะคะ คือนานมากตรงที่คัมภีร์ขั้นสูงเนี่ย คือแบบเหมือนมันแบบพึ่งมา get ป่ะทุกคน ให้พูดว่าไงดี มันแบบ ปกติมันจะเป็นคัมภีร์พิเศษไง อันนี้คัมภีร์ขั้นสูงกลับมาแล้วนะคะทุกคน ปรับแพ็คใหม่ราคาใหม่ถูกลง และมีมากกว่า 50 แพ็คให้เลือกเติมในเว็บ เติมไวมากเข้าภายใน 5 นาที Golden เติมเกม เติมเกม RoV ถูกคุ้ม ยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งบนเว็บและในไลน์เติม RoV บนเว็บเร็วสุดๆ ใช้แค่ Open ID ตลอด 24 ชั่วโมง ไม่มีโกงพร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้เติมดีเติมถูกทุกเกมต้อง Golden เติมเกม อย่าลืมมาเติมเกมที่ Golden เติมเกมกันเยอะๆนะคะ สวัสดี แล้วก็จะมีตรงนี้นะคะ เป็นแพ็คหินเลื่อนขั้นแวนก็ใครอยากอัพเวลแวนก็มาซื้อตรงนี้นะคะ แต่วันนี้นะคะอุ๊ยมีอันนี้ด้วย เป็นอะไรนะ แพ็คคัมภีร์พิเศษตรงนี้นะคะ เดี๋ยวไว้ค่อยซื้อเก็บละกันมา ทุกคนเรามาอยู่กันวงแหวนเวทนะคะ คลิปนี้เป็นรีวิวกิจกรรมนะคะ ทุกคนเป็นการสะสมเขาเรียกว่าอะไร ดอกพิกุลนะคะ ดอกสีทองเนี่ยเขาเรียกว่าสะสมดอกไม้นะคะในการแลกเฮ้ยอยากได้ skin บอดัมนะ ไม่รู้ว่าจะราคาแบบแรงไหมปกติขาย 150 เอง วงแหวนเวทนี้นะคะ ชื่อว่าวงแหวนสายลุยนะคะตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 31 นะคะอุ้ยมานานมากเดือนหนึ่งเลยนะสำหรับวงแหวนเวทนี้นะคะทุกคน เดี๋ยว มีอันนี้ด้วย วงแหวนเวทขบวนการ 5 สีเหมือนชื่อฮีโร่เลยอะ มาทุกคนเรามาอยู่กับอันนี้ดีกว่า อุ้ยเราต้องใช้ขั้นต่ำ15 นะคะ ไม่รู้ว่าฟอร์เรนเนี่ยใช้เท่าไหร่ มา เดี๋ยวจะลองสุ่มให้ดูแล้วกันรีวิว สำหรับวงแหวนเวทสายลุยใช่ปะ ก็เปอร์เซ็นต์ดอกไม้นะคะ 70% นะ ถือว่าเยอะอยู่เดี๋ยวจะมาบอกราคาคูปองด้วยละกัน เดี๋ยวดูคัมภีร์ขั้นสูงนะคะสำหรับคัมภีร์ขั้นสูงนะคะ หาได้จากพวก Warrior Pass นะคะทุกคนแล้วก็จะมีตรงนี้กิจกรรมเช็คชื่อ ไม่รู้ว่าแจกไหม ไม่แจกแล้วนะคะสำหรับรอบนี้นะ ก็น่าจะต้องซื้อเอาแหละทุกคนสำหรับไอ้คัมภีร์ขั้นสูงนะคะ มันเหมาะสำหรับคนที่มีคัมภีร์ขั้นสูงเยอะๆแล้วก็สุ่มไว้นะคะ ตอนนี้มี 16 อ่ะเดี๋ยวลองสุ่มให้ดู 1 ครั้งนะคะ ไป หมุนวาดไปลุ้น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 จะได้เป็นอะไร แตมตะแรมแตมแตมแตนแตนแตนได้เป็นดอกไม้ 20 ชิ้นปะอุ้ยได้ 2 ชิ้นก็ถือว่ายังได้อยู่นะ มา ก็พอแล้วนะคะ เดี๋ยวไว้ทำถ้าเราจะสุ่มเพิ่มเติมนะ เดี๋ยวจะทำเป็นคลิป short ให้ดูนะคะ พวก skin เนี่ยมันก็จะเป็น Foreign Limited ส้มนะคะทูเลนก็เป็น Limited ส้ม อันนี้ก็ Limited ส้มนะคะ อันนี้ก็ Limited ส้ม อันนี้เป็น Limited ส้มเหมือนกัน อันนี้ก็เป็น Limited ส้ม มีแต่ skin Limited ส้มอ่ะทุกคน ราคาคูปองนะคะ จะให้ประมาณ 300 นะคะ ถึง 450 คูปองไม่เกินนี้แน่นอนนะคะสำหรับวงแหวนสายลุยกิจกรรมนี้นะคะอ่ะจบไปแล้วนะสำหรับวงแหวนเดี๋ยวเรามาพูดถึงไอตัวแวน EVO นะคะสำหรับใครที่อยากซื้อหินเลื่อนขั้นแวน EVO เนี่ย ถ้าเราซื้อตรงที่มันลดใช่ไหม มันจะถูกกว่าไปประมาณ 2-3 พันนะ คือเราอะเคยทำคลิปสุ่มแวน EVO อยู่นะเพราะเอ้ยไม่ใช่สุ่มดีอัปเกรดแวน EVO นะคะ ลองไปหาดูได้นะคะ บอกว่าอัปเกรดหินเลื่อนขั้นแวน EVO ลดราคาประมาณนี้นะคะ ลองไป search หาดูได้นะทุกคนมา ตอนนี้นะคะ คือจริงๆเรายังอัพไม่สุดเลยเพราะว่าตังค์หมดก่อน เหลือแค่มีอีโมจินี่แล้วก็เอฟเฟกอะไรอย่างงี้นิดหน่อยนะคะ แล้วก็จะเป็นพวกเอฟเฟกต์วาร์ปเอฟเฟกอะไรอย่างงี้น่าจะต้องใช้ตังค์เยอะอยู่นะ แต่ไปดูแบบกิจงายดูอะไรเงี้ยเขาอัพก็ประมาณเท่าไหร่วะ ประมาณ 5-6 พันอะทุกคนเป็น skin ที่แพงที่สุดของแวนแล้วมั้ง แต่ skin ฟรีที่แพงที่สุดนะคะ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะก็ชอบฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ